สบายดีทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศยามเช้าเนาะอยู่ที่อ่าเมืองกวนเด้ออ่าอยู่เฮือนอีแม่เนาะอยู่สวนอ้อมเฮือนอีแม่ พอดีมื้อนี้อยากกินซุปผักก็เลยสิเลาะเก็บอ่าผักไปซุปกินเนาะเก็บเอาอยู่อ้อมๆเฮือนนี่แหละทุกคนเฮาก็จะมาเก็บดอกมะอื้อเด้อทุกคนเด้ออันนี้คือดอกมะอื้อเนาะอีแม่ปลูกอยู่สวนเทิงเฮือนเนาะคลิปนี้บ่ได้ตัดต่อเลยเด้อเพราะว่ามันเป็นคลิปสั้นๆนะเฮาเก็บแต่ดอกมะอื้อเนาะที่บ่ได้ลงคลิปโดนเพราะว่ามันได้เบียกนี่เด้อมันได้เบียกได้เนาะก็เลยว่าบ่ทันบ่มีเวลาตัดต่อมีแต่ถ่ายเก็บไว้เก็บไว้น่าจะเมื่อเวียงพุ่นแหละจึงจะเอาลงเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอ่ามามี้โอสดมีเวียกหลายอีหลีอันนี้ก็คือต้นมะเขือเนาะสุกเต็มเลยบ่ได้กินมัน มีทั้งหมักนอดอ่ายอดมันต้นเนาะเราก็สิเก็บเอายอดมันต้นไปใส่น้ำใส่น้อยเดียวเลยใส่หลายมันสิขมเนาะอันนี้คือผักธรรมชาติล้วนๆเลยทุกคนบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ฝุ่นอีหยังแบบปลูกปลูกไว้แต่มันก็เกิดขึ้นเองหั้นนะบ่ได้รดน้ำอีกผักอันนี้นะถ้าแต่ยามฝนมาจึงมีน้ำเนาะนี่ดอกมะอื้อเฮาเนาะมันบ่เป็นหมากเทื่อเนาะเป็นแต่ดอกก็สิมีเสียงรบกวนกิ้งๆก้องๆในเด้อเพราะว่าแม่เฒ่าเพิ่นเลี้ยงไก่เนาะเอาไว้คลิปหน้าละสิรีวิวไก่แม่เฒ่าให้เบิ่งเนาะมีไก่มีเป็ดเต็มเลยเนาะบ่ต่างจากบ้านสวนเลยบ้านแม่เฒ่านะ <laughs> ทุกคนบ้านแม่เฒ่าโอสถนี่บ่ต่างจากบ้านสวนเลยนะมีครบมีเกือบทุกอย่างมีผู้ใดเป็นคือมามี้โอสดแน่ว่าเวลาที่ว่ามาอ่ากลับมาบ้านแล้วบ่อยากกลับไปอ่าอีกหั้นนะบ่อยากกลับไปเวียงอีกนะอันนี้หันอยู่เท่าใดก็ยังบ่หายคิดฮอดแม่เนาะอยู่เท่าใดก็ยังอยากอยู่อีก <laughs> แต่ว่าป้าโอสถก็ใจดีเนาะยังบ่ทันบอกให้กลับเทื่อ นี่เราก็เก็บดอกมะอื้อแล้วนี่มักนอดมันโดนเนาะ มันโดนลงข้อยก็จะไปเบิ่งว่ามันเป็นหยังคือโดนมันสุกแล้วบ่สิ น่าจะยังบ่สุกว่ะ เอาตีนเหยียบเบิ่ง ขออภัยเนาะ ตีนเหยียบเบิ่งยังบ่สุกอีหลีทุกคนมันยังอ่อนๆหนึ่งสงสัยเด็กน้อยที่เฮ็ดมันโดนลงเนาะเด็กน้อยไปดิ้นเมื่อวานนี้ นี่มีต้นหมากมีต้นหมากมีก็ยังบ่ทันมากเทื่อเด้อทุกคนเด้อ นั่นก็เป็นเครืออันนั้นที่เราเห็นก็คือมันแก้วเนาะอันนี้ก็คือสางสาดีของอีแม่ ที่กู้เอาไว้มาไว้เกลือไก่เนาะส่วนอันนี้ก็คือผักตำนินอันนี้ก็เป็นสวนครัวเนาะบ่มีหยังหรอก <laughs> มีต้นขิง มีต้นมะเพ็ด มีหอมบัวใบ แล้วก็มีสาดี มีมีต้นมอนเนาะส่วนใหญ่จะเน้นปลูกมอนเพราะอีแม่เลี้ยงเลี้ยงมอนเนาะ นี่เราก็จะกลับไปต้มไปต้มซุปเออลวกลวกเอาเด้อยอดดอกมะอื้อหั้นนะมันสุกไวบ่ต้องต้มเด้อทุกคน มีหลายวันนี้นะเราต้มนะได้แต่น้อยเดียวนึงเลย นี่ผักที่เราเกี่ยมจะซุปก็จะมีผักฮาก แล้วก็ผักกูด แล้วก็มีผักหญ้าควายผักกาด แล้วก็ผักแบนผักนอกเนาะ เราจะผสมเข้ากันหลายอย่างจึงแซ่บเนาะ เราไปเบิ่งตอนซุปแล้วเลยเด้อทุกคนเด้อ นี่มามีโอสดกับซุปแล้วแล้วทุกคน น่ากินบ่จะมีมะเขือผักกูดแล้วผักแบนผักนอกเนาะปนกัน แล้วก็ลองมาอื้อเราจะบ่ค่อยเห็นเด้อ เดี๋ยวสิหาให้เบิ่งเออ <laughs> เป็นน้อยๆจังซี่เลยทุกคน เป็นจั่งใดน่ากินบ่มาเด้อมากินข้าวเช้านำมามีโอสดเนาะ นี่ซุปผักของเราตาแซ่บหลาย นอกจากซุปผักแล้วมันก็จะมีต้มหอยเนาะ ต้มหอยปากกวางที่ว่าเก็บมาเมื่อวานนี้ไปเก็บพร้อมกับผักนี่แหละเราก็จะมีต้มหอยแล้วก็โอ้ยลืมถ่ายถ้วยแจ่วจ้ำให้เบิ่งเนาะ ต้มหอยจ้ำแจ่วเด้อเป็นแจ่วส้มเนาะทุกคนมาเด้อกินข้าวเช้านำกัน